Wow.
น้ำผึ้งหวาน งามบักสดๆอันเขียวๆนี่เพิ่นเอิ้นอีหยังจ้ะ เห็ดตะไคร้บ้านเฮาคือบ่เขียวปานนี้ล่ะทางนี้คือเขียวให้แท้ เด้อ บ้านเฮาบ่เขียวปานนี้ บ่เคยกินจักเที่ยนะ กินของกินของของ ไปยัง
เออฝากพ่อหน่อย
ไปกว่าไปทอด
ฝากพ่อหน่อย
แต่ว่าต้องไปใส่ใส่ขี้ยากเพิ่นใส่ไปทาแล้ว ใส่ไปทาแล้วง่ายครับว่า ไอ้ทำเราก็มีถุงละยี่สิบบาท เอ้า ตกใจหมด
สวัสดีครับ
โอเคเป็นไร
เอาก็เหลียวเห็นก็เลยอยากมาหา เป็นไรไม่ส่งของใจดัน
ใช่เนาะ ตกใจหมด ไม่ได้บ่ได้มาส่งของมาเลย สั่งแลนมาตลาดท่าเรือเดี๋ยวว่ามึงของปลา มาถ่ายคลิปด้วย
เหลือง
ส่งแล้วไปทอง อ่าเบิ่งกุ้ง มาใหม่ๆบอกง่ายค่ะบอกง่ายเนี่ยเดี๋ยว ขอพาไปเบิ่ง อย่างเจ้าไม่ว่า เอาอีกบ่ครับ อันนี้ตะกล้องมัก
จ้าถุงละยี่สิบค่ะ
เอาอยู่ครับ
เนี่ยหวาน
เอาไอ้แน่ครับ
ตะกล้องมักเนี่ยตะกล้องมัก
สามถุงห้าสิบบ่นอ
เอาเอาใส่น้ำกัน
ได้ค่ะได้ได้
เอาเอาใส่ถุง แก้ว อันนี้มัดห้าสิบบาทโอ้
จ้ามาละห้าสิบมาละร้อยค่ะ
งาม ทางนี้เสี่ยงโชค เอาโศกไปนำมาตลาดท่าเรือเอาโศกไปนำโศกไปอยู่ตั้งสายมือ
หวานค่ะ
คนเยอะมากเลย
มะฟักแมวจ้า
ตลาดท่าเรือจ้ะ คนหลายค่ะมื้อนี้มันเป็นวันหยุดคนก็หลายๆค่ะพี่น้อง เป็นวันหยุด
ร้อยเดียวค่ะร้อยเดียวเห็ดดินเห็ด
เห็ดเพาะนี่หลายขนาด อันนี้มันยอดหยังนอ โอ้หน่อไม้นึกว่ามันยอดมะพร้าว มีฮอดบักบก เบิ่งจ้านี่งามคัก อ้าแต่สะออนแท้ เห็ดอันนี้ที่มันแซ่บ เนี่ยดำๆ สวยเลือกได้ค่ะ สวยเลือกได้ สวยเลือกได้เด้อ มาไกลปานใดก็พ้อกัน
เออ ไปปานใดก็พ้อกัน
จ้าได้หยังแน่หรอคุณอา
ไอ้นี่เด้ไป
โอ
เนี่ยแนวกิน
้ บักไฟ
มันได้ได้หยังอยู่
มันสิบ่ส้มติ
บ่หวานดีดีซิมเบิ่งแล้ว
เจ้ ใส่ๆหลานขอซิมนะ
ซิมเบิ่งแล้ว หวานดีอยู่ พอกินอยู่
อืมหวานหวานหวานอยู่จ้ะ ไป
ยี่สิบบาทเด้อนี่
จ้ะยี่สิบบาท
ยี่สิบบาท
สงสัยต้นของเพิ่นเองเนาะ
แม่นเพิ่นเก็บเองว่าซั่น
จ้ะ ยังบ่ทันได้อยู่ยังบ่ทันได้หยังอยู่ สะออนแต่เห็ด เอ้ยมาไกลปานใดก็พ้อกันพี่น้อง ดีใจดีใจ
พ้อกัน
จ้า คนหุ่มหยังมันจะว่า โอ้คนหุ่มเห็ด มาหอมแท้ แม่คนขึ้นให้เบิ่งในเปียงคือโตงามแท้
บ่จับไปฟาดไปอีหยัง
อืม